ในหน้าสี่เนี่ยมันจะมีกำลังดาวอยู่นะในหน้าสี่ จะมีกำลังว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอันนี้คนใหม่ต้องจำแล้วนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังหกอย่างนี้เนาะ ดาวจันทร์นี่กำลังสิบห้านะสวดมนต์สิบห้าจบนะ ดาวอังคารนี่กำลังแปดนะมันจะบังคับมันอยู่แล้วนะหรืออักษรกลุ่มนี้มีกำลังแปด อักษรกลุ่มนี้มีกำลังสิบห้าอักษรดาวจันทร์เนาะ หรืออักษรดาวพุธนะหรือ ดี เอ็ม ที ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะก็มีกำลังสิบเจ็ดนะ อักษรดาวเสาร์เลขเจ็ดนะมีกำลังสิบนะดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนูกำลังสิบภาษาอังกฤษก็ โอ แซด อย่างนี้เนาะ อักษรดาวพฤหัสนี่มีกำลังสิบเก้านะบปพฟพฟพม ภาษาอังกฤษก็ E H N X นะไป ดาวราหูยรลวนะ กำลังสิบสอง เฉพาะราหูเนี่ยกำลังสิบสองเนี่ย เออจะไม่นับตัวลือตัวลือนะเลือลือจะไม่มีกำลังดาว เนาะ เดี๋ยวเคยบนมาอีกที ส่วนอักษรดาวศุกร์นี่มีกำลังยี่สิบเอ็ดนะสอเสือสอสลาสอฤาษี รอจุฬาฮอนฮูวอแหวนเนาะเอ้ยฮอนฮูเฉยๆนะ ยู บี ดับเบิลยู อันนี้กำลังดาวส่วนอักษรพวกไม้เอกนะ ไม้เอกไม้โท ไม้ตีไม้จัตวานะวรรณยุกต์ เอกโทตีจัตวาหันอากาศ หันอากาศไต่คู่ไม่ไต่คู่นะไม่ไต่คู่กาลัน กาลันแล้วก็ตัวลือตัวลือนะอันนี้ถือว่าไม่มีค่ากำลังดาว นะแล้วนอกนั้นอีอีอูอูอาอาเป็นสระก็จะมีกำลังหกอย่างเงี้ยนะ อาอาอีอีพวกที่ขึ้นด้วยสระทั้งหลายกำลังหก ที่พูดเรื่องกำลังเนี่ยเพื่อจะมาเข้า กลุ่มของอายตนะนะ ในบทต่อไป ในหน้าหก ในหลักตั้งชื่ออายตนะถือว่าสำคัญ เป็นอันดับสองนะ อายตนะก็เอาดาวเอาอักษรทุกอันของเราเนี่ยมารวมกันนะให้เหลือเลขตัวเดียว นะอักษรทุกอย่างเนี่ยให้มีกำลังเท่าไหร่มารวมกันให้เหลือเลขตัวเดียว กำลังดาวนะอืม ก็จะวนกลับมาเมื่อกี้นิดหนึ่ง ทีละคน กำลังดาว อันนี้คนยังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะค่อยไปเปิดพอยเอา อืม แล้วก็ดูตัวนอนหนูนะ นอนหนูดาวเสาร์นะเออดาวเสาร์นี่กำลังสิบมีเขียนอยู่แล้วนะในนี้กำลังสิบนอนหนู นอนหนูดาวเสาร์นี่กำลังสิบอ่าแล้วก็เขียนไปสิบ เพื่อจะรวมกำลังดาวอายตนะว่าอายตนะอะไรนะ ดาวเสาร์ พอสำเภานี่กำลังอยู่นี่นะพอสำเภา กำลังสิบเก้านะ กำลังสิบเก้า ก็มีพอสำเภาสิบเก้า สระอาก็อยู่นี่นะสระอานี่กำลังหกกำลังหก รอเรือนี่ราหูนะกำลังสิบสอง สิบสองชอช้างอยู่ที่นี่นะกำลังแปดชอช้างนะ กำลังแปดอ่า ตัวแม่กาดนี่ไม่มีค่ากำลังดาวนะเมื่อกี้ที่บอกเราก็นำมารวมกันนะ สิบบวกสิบเก้าเป็นยี่สิบเก้าบวกกับหกเป็นยี่สิบห้านะเฮ้ยยี่สิบเก้าบวกหกเป็นสามห้า บวกสิบสองสามห้า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะสี่เจ็ดบวกแปดนะ สี่แปดสี่เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าสิบห้านะ แล้วก็ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะ หนึ่งบวกสิบเท่ากับหนึ่งต้องรวมให้เหลือเลขตัวเดียวนะ อันนี้นภารัตน์นี่คุณนภารัตน์นี่ก็อายตนะหนึ่งนะจำไว้นะจำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าอายตนะหนึ่งคืออะไรเนาะ ต่อไปคุณรวิวรรณ รวิวรรณรอเรือ รอเรืออยู่นี่นะกำลังสิบสองเนาะรอเรือ สิบสอง วอแหวนวิ วิก็สิบสองเนาะ สระอีก็มีค่าอยู่นะสระอีนี่หก วอแหวนก็สิบสองรัวเลยนะรอเรือก็สิบสอง รอเรืออีกตัวก็สิบสองนะ นอนเนนอยู่ที่นี่นะ นอนเนนสิบเจ็ด ก็มารวมกันหลังดาวนะรวมมาได้เท่าไหร่เนาะ สิบสองยี่สิบสี่กับหกเป็นสามสิบ สามสิบบวกสิบสองนะสี่สิบสองสี่สิบสองเป็นห้าสิบสี่นะ ห้าสิบสี่ก็เป็นหกสิบหก หกสิบหกบวกสิบเจ็ดนะสามเจ็ดแปดก็ได้แปดสิบสามนะบวกเองด้วยนะถูกป่ะนะ แปดสามเป็นสิบเอ็ดนะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอายตนะสอง อย่างนี้นะคุณรวิวรรณก็อายตนะสอง อืม เดี๋ยวก็อธิบายความหมายอายตนะเนาะ คุณพรทิพย์เนาะ พรทิพย์ก็พอพานนะกำลังสิบเก้านะพอพานนะ สิบเก้า รอเรืออันนี้นะกำลังสิบสอง รอเรือ ทอทหารอยู่ที่นี่นะ กำลังสิบ ทอทหารสระอินะกำลังหกนะสระอิ พอพานดาวพฤหัสนะอยู่ที่นี่นะกำลังสิบเก้าพอพาน ยอยักษ์ยอยักษ์อยู่ที่นี่นะกำลังสิบสองนะการันไม่มีค่า ไม่มีค่ากำลังดาวก็รวมกันนะ สิบเก้าสิบสองเป็นสามสิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดสี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดหกสิบหก เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดนะ รวมได้เจ็ดสิบแปดอืมเจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้าหนึ่งบวกห้า เท่ากับอายตนะหกนะจำไว้นะความทิพย์ อายตนะหก โอเคก็จะมาอธิบายตัวอายตนะในหน้า ในหน้าแปดเนาะ อายตนะหนึ่งเมื่อกี้มีคนนะหนึ่งได้สองคนนะ เออเขาเรียกว่าเปรียบเปรียบดังพ่อนะเอออีกความหมายหนึ่งเขาเรียกว่า เวสสันดรนะอายตนะหนึ่งคือเวสสันดร อ๋อในนี้มีอยู่นะเวสสันดรก็อันนี้นะ เวสสันดรเนี่ย ก็จะเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะพระเวสสันดรก็มีแต่ให้ต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นอายตนะหนึ่งความเป็นพ่อ หรืออีกคนหนึ่งอายตนะสองความเป็นแม่เนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มักจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็แบกภาระคนอื่นก็ได้นะมีภาระให้แบกต่างๆช่วยเหลือต่างๆไป ทั้งหนึ่งและสองเนี่ยไม่ใช่ไอ้หน้าที่เสียนะถือว่าใช้ได้อยู่ แต่เป็นหน้าที่ว่ามักจะมีคนพึ่งพาอาศัยก็จะไม่โดดเดี่ยวนะแม้ท้ายชีวิตก็ไม่โดดเดี่ยว เพราะว่ามีคนมาพึ่งพาอาศัยหรือต้องเลี้ยงดูคนอื่นไปนะ แต่นี้ไอ้เฉพาะอายตนะสองเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าอายตนะหนึ่งแล้วเนี่ยเวสสันดรเนี่ยมักจะให้คนนะโดยตลอดเวลาให้คนและมักจะเสียเปรียบต่างๆนะถ้าเป็นชื่อร้านชื่อแบรนด์ต่างๆก็ถือว่า มักจะขาดทุนเนี่ยมักจะให้เขาหมดผู้เสียเปรียบไปโดนโกงบ้างให้เขาบ้างต่างๆแม้เป็นชื่อคนก็เหมือนกันอืม เพราะนั้นถ้าเดิมๆมาเนี่ยอายตนะหนึ่งเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเดิมๆตั้งมาตุ๊กตาไขนามดีเนาะอันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อเขาใหม่ทั้งทีแล้วเนี่ยก็อย่าเปลี่ยนพระเวสสันดรให้เลยอย่าเปลี่ยนอายตนะหนึ่งเลย แล้วมันจะให้เขาหมดจะเสียเปรียบนะเขาเรียกเป็นหน้าที่ลำบากลำบากเพราะผู้อื่นเปล่าๆนะเออแต่ถ้ามีมาเดิมๆแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นอายตนะที่อยู่ในระดับระดับกลางๆเฉยๆนะแต่สองนี่ไม่เป็นไรนะสองถือว่าถือว่าใช้ได้ไม่เสียอายตนะสอง ก็อยู่ที่ผลรวมไปเนาะอืม เป็นนะความเป็นแม่ก็จะห่วงคนมากกว่านะอายตนะสองนะมักจะห่วงความคิดต่างๆก็จะห่วงกินแล้วยังกินแล้วยังไปไหนมาต่างๆเนี่ยมันจะห่วงมีคนมาพึ่งพาอาศัย หนึ่งกับสองนี่ไม่เสียอะไรนะไม่เป็นไร แต่ถ้าหนึ่งเนี่ยตั้งใหม่นี่อย่าไปตั้งเวสสันดรนะตั้งแล้วจะเสียเปรียบไป อืมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะถ้าตุ๊กตาไขนามดี ต่อไปอายตนะสามนี่ถือว่าเป็นอายตนะที่ไม่ดีแล้วนะ เป็นอายตนะของคนรับใช้อ่ะเป็นอายตนะของกรรมกรนะเออไม่รู้จักไม่รู้จักความสุขนะ ไม่รู้จักความสุขเออคือว่าเป็นอายตนะของคนที่เหน็ดเหนื่อย ต่างๆนะ อาภัพเหน็ดเหนื่อยถูกเอาเปรียบต่างๆนะ จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างเดียวคือไม่รู้ไม่รู้จักสบายเงี้ย บางคนก็รวยเศรษฐีมหาเศรษฐีอายตนะสามก็คือทำงานสิบแปดชั่วโมงนอนหกชั่วโมงอย่างเงี้ยคนที่ รู้สึกมันจะต้องต้องเหนื่อยตลอดเวลานะเลยเหมือนไอ้นะของกรรมกรอ่ะไอ้นั่นนะเออที่ไม่เคยมีความสุข เลยเป็นไอ้นะของผู้รับใช้นะแม้คนรวยนายพลต่างๆก็มีเยอะไปนะไอ้นะพวกนี้เออไม่แปลกอะไรแต่ว่ามันไม่เคยรู้จักพักผ่อนไม่เคยรู้จักอยากสุขสบายเท่าไหร่ เอนะสามนะอืม บางตำราเรียกเป็นสุนัขรับใช้เลยนะสุนัขรับใช้กรรมกรไป ต่อไป อายตนะสี่นะอันนี้ถือว่าเป็นอายตนะที่ไม่ดีที่สุดนะหดหู่อ้างว้างต่างๆนะเออ มีความเศร้าใจทุกข์ใจแล้วส่วนมากมักจะพวกซึมเศร้าต่างๆนะเออมักจะอายตนะสี่นะเก็บกดต่างๆ เดินทางบ่อยเออเสียหาย แต่สี่เนี่ยบางคนถ้าตุ๊กตาขายน้ำดีก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าตั้งใหม่แล้วก็เลี่ยงสามเลี่ยงสี่ไป อายตนะสี่เนี่ยมักจะถูกโกงถูกหลอกลวงนะและท้ายชีวิตส่วนมากอ่ะ มักจะทำร้ายตนเองนะอายตนะสี่นะคิดสั้นทำร้ายตนเองนะ เวลาดูในหนังสือพิมพ์อ่ะเห็นคนทำร้ายตนเองเสียชีวิตต่างๆลองดูดูชื่อเขานะส่วนมากร้อยร้อยละแปดสิบนะอายตนะสี่นะโดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลี่ยงอายตนะนี้ไป โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วนะอายตนะสี่ก็ไปกันใหญ่เลย ต่อไปอายตนะห้านี่ก็เป็นหน้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อีกเหมือนกันนะสามสี่ห้าจะไม่ค่อยดี นะเป็นเรื่องของยักษานะ ไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อลื้อรั้นต่างๆนะไม่เคยเชื่อดื้อรั้นเถียงเก่ง ถ้าดูดวงนี่เจอคนอายตนะห้านี่จะเถียงเก่งนะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงด้วยแม้มาถามชื่อจริงๆแล้วมาถามชื่อพอถามชื่อไม่ดีก็จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะมันก็จะดื้อรั้นไปอ่ะแม้จะมีปัญหาเรื่องความรักในส่วนใหญ่นะเขาไม่เคยมีเสน่ห์ดีกันตอนแรกเขาไปคบมาแล้วมันจืดชืดอ่ะเลยเป็นหน้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งสามและสี่ทั้งห้าเนี่ยสามอายตนะนี่เป็นหน้าของคนที่ อาจจะเคยผิดหวังมาต่างๆนะเคยล้มเหลวหย่าร้างอะไรต่างๆไปสามสี่ห้านะเออแล้วก็จำไว้ว่าสามไม่ดี นะสี่ไม่ดีแล้วก็ห้าไม่ดีนะหนึ่งสองนี่ไม่เป็นไรหนึ่งนี่ก็อย่าตั้งใหม่เท่านั้นเองนะมาแล้วก็ไม่เสีย อายตนะหนึ่ง ต่อไปนะหกเมื่อกี้เห็นมีอยู่คนนะหกราชินีนะเอออันนะหกก็เป็นสบายสบายหน่อยราชินี เป็นผู้มีวาสนามีเสน่ห์มีคนช่วยเหลือต่างๆนะชีวิตก็จะจะจะเป็นไปอย่างง่ายๆนะมีคนแต่คนช่วยเหลืออุ้มชูต่างๆอันนี้ต้องอยู่ที่ตุ๊กตาไขนางก็ดีด้วยนะไอ้นะหกถ้าดีก็ถือว่าได้ได้ประสบความสำเร็จไปก้าวหน้าได้ต่างๆถ้าเป็นชื่อแบรนด์น่ะชื่อแบรนด์ชื่อสินค้าต่างๆได้ราชินีนะ มักจะตั้งราคาสูงนะขายแพงเหมือนจะหรูหราต่างๆนะเออดีกับแบรนด์ทั่วไป ต่อไปอายตนะเจ็ดนะ อายตนะเจ็ดนี่ปุโรหิตนะวาจาทรัพย์ ปุโรหิตก็คือฤาษีนะเลยเป็นอายตนะของผู้คงแก่เรียนนะชอบเรียนรู้ต่างๆนะ วาจาทรัพย์คือคำพูด พูดแล้วได้ทรัพย์นะพวกเซลแมนนักร้อง พิธีกรต่างๆเนื้อแม้แต่หมอดูนะอายตนะหกพูดแล้วเฮง ยิ่งพูดยิ่งดี เป็นนะของคนที่มีลางสังหรณ์ดีนะพวกฤาษีนะเออได้ดีด้วยคำพูดดีเจนักร้องคนมีวาสนามีบารมีสุขภาพแข็งแรงต่างๆนะหรืองานเป็นที่ปรึกษาต่างๆถือว่าส่งผลดีอันนี้เจ็ดนี่ก็เป็นไอ้นะที่ดีอย่างหนึ่งนะลางสังหรณ์เส้นดี อืม ต่อไปอายตนะแปด แปดนี่เป็นเศรษฐีนะ เป็นของคนเศรษฐีแปดนี่ถ้าตั้งมาแต่เกิดเนี่ยมันก็ดีนะได้ได้ผลเร็วถ้าตั้งแต่เกิดนะ แต่เปลี่ยนตอนโตก็ไม่เป็นไรนะมันทีจำเป็นอ่ะไป เป็นเรื่องของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะหัวการค้า เอ่อชอบเป็นนายคนไม่ชอบใครมาบงการนะชอบเป็นนายคนเอ่อมีตำแหน่งเป็นหัวหน้า ไอ้นะแปดเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยคุ้มไม่คุ้มอ่ะจะคิดเยอะหน่อยเนาะ ใครชวนไปนู่นไปนี่ต่างๆก็คิดอ่ะไปดีไหมไปแล้วคุ้มไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้แล้วก็ไม่อยากไปนะเสมอตัวก็ไม่อยากไปนะไปแล้วได้บ้างอะไรบ้างอ่ะถือว่าดี เลยเป็นหน้าที่ว่าถือว่าไม่เคยเสียเปรียบคนเท่าไหร่นะเออจะเป็นนายของตัวเองไอ้นะแปดเมื่อกี้ไม่มีแล้วเนาะ แปดเศรษฐี ต่อไป อายตนะเก้านะอันสุดท้ายเลยนะเก้า เออไอ้นะเก้านี่คือราชา ความสูงส่งนะก้าวหน้าราชาราชาก็จะเหนื่อยกว่าราชินีนะเพราะราชานี่ต้องต้องต้องสั่งต้องคิดต้องวางแผนต้องบริหารไม่เหมือนราชินีอยู่เฉยๆนะ เออเป็นผู้มีบารมีสูงนะจิตใจดีงามเมตตามีผู้ยิ่งใหญ่ชอบคิดทำการใหญ่นะพวกราชานะเป็นร่มโพล่มไทรคือให้คนพึ่งพาอาศัยต่างๆได้นะ มักชอบช่วยเหลือคนต่างๆนะนั้นพวกราชากับราชินีเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าเป็นแบรนด์แล้วมักจะมักจะมีราคาสูงต่างๆนะ แล้วก็เหมือนอายตนะเจ็ดตรงที่ว่าลางสังหรณ์ดีนะพวกราชานี่ sixth sense ดีต่างๆนะร่ำรวยจิตใจดีต่างๆ ในหน้าสิบเนี่ย อายตนะในหน้าสิบ ในในกรณีเราจะเปลี่ยนชื่อนะ แล้วชื่อเขาเสียแล้วเสียแน่นอนแล้วตุ๊กตาไม่ดีจะเปลี่ยนชื่อ เราต้องดูนามสกุลเขาก่อนว่านามสกุลน่ะเขาอายตนะอะไรนะต้องดูก่อน สมมตินามสกุลได้หนึ่งอย่างเงี้ย เราจะตั้งชื่อเขาก็ควรหาชื่อเขาที่อายตนะหก นะหกบวกหนึ่งได้เจ็ดอ่ะนะ หรือไอ้นะแปดนะแปดบวกหนึ่งก็ได้เก้านะถ้านามสกุลเขาได้หนึ่งนะ หรือไอ้นะเจ็ดก็ไม่เป็นไรนะเจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดถือว่าไอ้นะดีนะอย่าให้ผลรวมได้สามสี่ห้าอันนี้ถือว่าไม่ดีนะสามสี่ห้า อายตนะของสุนัขรับใช้อะไรต่างๆไป หรือเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบก็ได้หนึ่งก็ยังไม่เสียหายเพราะเป็นแค่แค่ผลรวมเวสสันดรไม่เป็นไรเนาะ หรือนามสกุลได้สองนามสกุลได้สองชื่อเราตั้ง ตั้งหกได้ไม่เป็นไรเพราะนะหกบวกสองก็ได้แปดเนาะอันนี้ถือว่าไอ้นะดีเศรษฐีแปดบวกสองได้สิบนะได้หนึ่งก็เป็นเวสสันดรไม่เป็นไรผลรวมไม่เฉยนะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าอันนี้เป็นราชาเลยนะ และเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะก็ได้สองก็ถือว่าความเป็นแม่มีความมั่นคงไม่เป็นไร